เอ้ย ปวดแข้งปวดขากินไก่ต้มน้ำแดงนี่
อืมว้า
ไก่ดำ
เนี่ยแหละไก่ดำ
เออ
มันเทาๆนะ
อืม จะให้ดำดำกว่านี้ก็ได้
เทาๆนะ
อืมสีสเปรย์มีเยอะแยะเออ
โตมากี่กิโลเจบี
โลกว่าแค่นั้นแหละ
เออ
ใกล้มันพร้อมแล้วพร้อมอกแหลมหมดแล้ว
อืม
ถ้าไม่พร้อมน่าจะต้องโลกว่า
อืม
เกือบสามโลก็ได้ ล้วงตูด
อ้าวแล้วบอกไก่ดำตัวเขียวปี่
เออว่าไก่เน่า
ครับ วันนี้อยู่กับรายการอร่อยอันตราย เป็นไงพูดชัดแล้ว <laughs> ได้เข้าปากไปแก้วสองแก้วเริ่มดี <laughs> ครับผมวันนี้เรามีเมนูมานำเสนอครับ ไก่เทา
ไก่ดำ
อ่าไก่ดำต้มน้ำแดงไม่รู้จะทำอะไรเอาให้เสียของไปเลย <laughs> อ่ะไก่ไก่ตัวนี้ครับผมก็เป็นแฟนคลับเราให้มา พี่เล็กครับพี่สุรชัยหอมสุวรรณครับอยู่ที่อู่ทองสุพรรณบุรีครับก็ทีมงานแถวสุพรรณเหมือนกันอาจจะดูเพจเราแล้วก็ ให้ไก่ดำเรามาตัวหนึ่งให้มาทำคลิปครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรดี เฮ้ยมีพวกมาอีกแล้ว ตามมาทุกคลิปเลย
อืม
มานั่งนั่งนั่งเชิญนั่งก่อน
เดี๋ยวนั้นก่อนครับ
นั่งก่อนหวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบเช่นเคยผมนี่ดูดิ
เฮ้ย ของจริงไหมวะ
ของจริง
เออ เอาตอนนี้ทำอะไรนะ ไก่ดำ
ไก่ซุปเปอร์
อืมไก่ดำ
อะไรอ่ะ
ไก่ดำต้มน้ำแดง
ต้มน้ำแดงเออ
อ๋อไก่ยำต้มน้ำแดง
เดี๋ยวเช่นเคยครับให้เชฟบานจัดการให้ดู กินได้เหรอวะ <laughs> ไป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 ว้าว อ่ะ
มามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับ
โอเคมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างจัดไป
เทียม เทียม
เออเทียม
ตาย
ปึ๊บ
ไม่ไม่ต้องแกะเปลือกด้วย
เออ
ตะไคร้
ตะไคร้
ซอสหอย
เออซอสหอย
ฝักเขียว
อืม นี่
รากผักชี
เออ เอาสปอนเซอร์มาลาบัญชีอะที่ไหนอะ
โต๊ะสปอนเซอร์รากผักชีเอามาจากที่ไหนวะ
ไล่คุณพานุวัฒน์
สปอนเซอร์แค่นี้ที่ใหญ่เล่นโตต้องห่อให้ออกช่อง มันกินได้ไหมเนี่ยฉี่อย่างเงี้ย
ธรรมดาเขาตุ้นยาจีนกันนะมึงเอามาต้มน้ำแดงเนี่ยเสียข้องไหมเนี่ย
โอ้โหรายการอร่อยอันตรายครับเหมือนใครที่ไหน
<laughs>
นั่นแหละหยิบใส่ไปเลยหมดรวมไปเลยครับผม
ใส่ บึ้ม
ครับ โขลกให้ละเอียดใช่ไหม
ได้แล้ว
อ่าเราโขลกแล้วก็เอามายัดตูดไก่ ครับถ้าใครจะเป็นสปอนเซอร์ให้เราทีมงานเราคือหากล้องตัวใหม่ก็จะดีกว่านี้ครับ
ระหว่างรอเราก็มานั่งดูหมาเล่นน้ำกันนะครับ
ทำไง
เนี่ยดู อ่ะ
อ่าอันนี้นี่นี่นี่ยี่ห้ออะไรนะเนี่ยตัวเนี้ยตัวสองพันเนี่ย
ไอ้ พิทบู
บุรีบุรี
บูลี่
บุรี
ตุ้งให้อ่ะถอนหอย
นี่หยอดน้ำปลาหรืออะไร
ถอนหอย
อร่อย
อืม
อ่าอ่าไปไป
เดี๋ยวพองั้นเดี๋ยวเราไปทาตัวไก่ไงแล้วก็ยัดดากมัน
อืม โอเคนี่ซอสเค็ม
ฝาเขียว
อ๋อ กูกูไปกูกูไป
อืม ขออนุญาตมาใส่ถุงมือนะครับ
เขาเรียก เอาเอาเอา
พอล้างแล้ว
เอา
โอเคนะ
เยี่ยวมาบางเยี่ยวยัง
อ่ะเอาไว้ไหมเอาไว้ไหม
เยี่ยวยัง ไม่เอาใหม่ก็ใส่ทาเลย
ทาตัวไก่ให้ทั่วนะครับ
เยี่ยวแล้วใช่ไหมเพิ่งเยี่ยวมาใช่ไหม
เพิ่งเยี่ยวมาเลย
พอกินโรตี
เดี๋ยวหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปต้มกันเลย
แล้วก็ค่อยค่อยไป เฮ้ยกินสดเลยซาซิมิ
เฮ้ย อ่าทาให้ทั่วเดี๋ยวหมักทิ้งไว้อุ้ยตับแตกร่นมาเร็ว อ่าทาที่เหลือเราก็
ไก่ดำ
ยัดเข้าไป มันจะเลอะหน่อยนึง
ตัวมันยัง
เอาไว้
โอ้ยไม่ได้กดเลย
เดี๋ยวดิเอาไง กดยัง
กดป่ะ
รอแค่นี้แหละรออย่างเดียว
ครึ่งชั่วโมงผ่านไปไวมันก็หกนี่
เพราะโกหก
ช่วยนี้ถือนี้ไป
ไงทำไงต่อ
ทำไงต่อ
ไก่ใส่ไป
ครับครับ ฟ้าบ
เปิดเปิดแก๊สใส่น้ำ
อ่าเปิดแก๊ส
ทำไงต่อ
ใส่น้ำ
อืม
น้ำอยู่ที่มึงมึงก็ใส่ดิ
เปิดฝาใส่ลงไป
อ๋อ
เดี๋ยวต้องมากลับแล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวต้องมากลับไก่
เออมันท่วมตัวอยู่น่าจะได้อยู่
น้ำมันไม่ท่วม
คนที่สองครับเนี่ย
คนที่สอง
อะไรต่ออ่ะ
ตั้งทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงค่อยมาดูอีกที
ไม่ปิดฝาหม้อไง
ปิดก่อนสิ
เออ
ไปนั่ง
นี่ครับหลังจากเราตุ๋นมาประมาณสามชั่วโมง เราก็จะเห็นไก่ดำ
ต้มน้ำแดง
ต้มน้ำแดงประมาณนี้ครับ ครับผมตอนนี้จากได้ไก่ต้มเฮ้ย เนี่ยไม่ได้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ของเข้าไปเนี่ยลิ้นพันมัวรวมมั่วตัวเลย <laughs> นี่หลังจากที่เราต้มไก่เสร็จเรียบร้อยครับไก่ดำต้มน้ำแดงแล้วก็ทำน้ำจิ้มต่อครับผมนี่พริกจากไร่พาพานุวัฒน์ ไอ้พาวัดวัดเลยนะ พาพากวัด
พากวัดมั้ง น้ำกุลอะไรอีบุญไม้
ยายบุญมีเออไอ้ไอ้พานุวัฒน์ยายบุญมีอ่ะเขาปลูกพริกเขาก็สนับสนุนพริกมาครับ
อ๋อเหรอ
นี่ หมดเลย กระเทียมนี่ของไอ้เล็ก มึงไม่ต้องหั่นไปแพนไปทางไหนละ ตาม ขั้นแรกเราก็ตำพริกกับกระเทียมเข้ากันก่อนนะครับผม ดูนางให้ดูที่แม่ครับ แล้วดูชายอ่ะให้ดูที่ข้อมือครับ
นี่เล่นเบาใช่ไหมเหมือนไหม น้ำปลาใส่เข้าไป
ปะ ปัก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 
ถูกปักขอขวดได้ไหมนะ
นะผงชูรสตามไป
ผมร่วง พอไหม
พอแล้วช้อนหนึ่ง
พ่น
เฮ้ย โฆษณาหน้าเข้าได้แล้วนะ
<laughs> โฆษณาต้องเข้าแล้ว พอไหม
อ่ะพอ
พอก่อนเนาะ อืม
กินไหม
แหลเป็นไงมั้ง
คือเผ็ดเปรี้ยวหวานก็ตามใจอยากจะเอาไง
ไป อยากจะกินแบบไหนก็ทำเอาเลย
อืม อืมปากเราคนเราไม่เท่ากันอืม ผมก็ดูมันดำจริงนะ ไม่ดำ
ไม่ดำหรอกนะเป็นบางตัว มันก็ดำเป็นน้อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหั่นเสร็จแล้วดีกว่า
โอ้นานน่าทานกันได้กิน
นานมันร้อน
นอน
เออ
อืม
เอ้ย ปวดแข้งปวดขากินไก่ต้มน้ำแดงนี่
อืมว้า
เหนียวด้วย
เหนียวด้วย
<laughs>
อื
อื
ม
ม
อร่อยนะ
เฮ้ยฝนตก อืม อืมไม่รู้ดีดีดีนะ
ว่านว่ะ ดีว่ะ
ทำกินกันได้นะ มุกเดิม
หอมด้วยพี่
เออ
หอมด้วย
หอมอะไร
หอมน้ำแดง
น้ำแดงไหว้กุมารนะ
จากโค เอ้ย จากโคก็เปลี่ยนเป็นน้ำแดงไง
เออ
จากโคก็เปลี่ยนเป็นน้ำแดง
เออมันล็อกได้วะละ
ลองดูเหมือนกัน
ก็ไปรอชมคลิป ไก่ต้มน้ำสไปซ์
เออ เอาเอ็กอยากพูดอะไรก็พูด
มึงจะให้กูกินอะไร
กินตีน นี่
อันนี้ใช่ไหม
เอออันนั้นแหละกินตีน
โอ้
ธรรมดาก็ไม่ชอบกินนะนะ
พักนี้อยากกินตีน
วันนี้พกบังคับให้กิน
เป็นไง
เร็วดำยันเล็บ
เป็นไงอร่อยไหมล่ะ
อร่อย
อันตรายปะ
เนี่ยสุดยอดแล้วฮะ
อืม
อันตรายปะ
อ่า
ธรรมธรรมดาเขาต้องตุ้นยาจีนใช่ไหม
อืม
มากดต้มน้ำแดงเลย
<laughs> ยาจีนสู้น้ำแดงได้ไงวะ
โอ้กระดูก กระดูกดำปิ๊ดเลยวะ
ตีนห่อร้อยกว่า
อืม
น้ำแดงก็ไม่ใช่ย่อยนะสองขวดหกสิบ
เอาไม่ออกอะ ตวงอย่างนี้มันต้องต้มน้ำดำ
ต้มน้ำต้มโค้ก
อืมต้มโค้กอะเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเขาเราต้องน้ำแดงสไปซ์ไหม
เฮ้ย ต้มไอ้นี่ดีกว่า
ว่าไง
ตีนก็อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยมึงไม่บทไม่ใช่ไงมึงพูดได้ไง
เหรอ
ต้มสปายไหม สปายสักลังเฮ้
อืม
เอ๊ะชิมดิ
ชิมดิชิมชิมชิม
ชิมตีนเลย
สุดยอด
ตามผมมาดิ
อร่อยไม่เท่าตีนเมียหรอก
อืม
เอาลารายการลารายการหน่อย
โต๊ะลารายการดิ
เออลารายการหน่อยลารายการให้พ่อหน่อย
ดำยันดุ
ไก่ ไก่ยังมีสี
เออ
และใจเราล่ะทำไมไม่มีสี
แปว เออเอา
ลารายการ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ
แต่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 
ขอสักร้อยล้านไลค์
สวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออ
สวัสดีครับ